เรื่องราวของนักแสดงจีน ประเด็นใหญ่ก็คือ หลังๆเนี่ยตั้งแต่เราได้ยินข่าวฟ่านปิงปิงมาเนี่ยมันมีเรื่องของนักแสดงจีนที่ที่ดูเหมือนจะมีปัญหากับรัฐบาลนะฮะแล้วก็ทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นหลายคนเริ่มตั้งแต่ฟ่านปิงปิงผมว่าหลายคนจำได้ฟ่านปิงปิงมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับภาษีแล้วก็โดนเก็บหายตัวไปเลยครับแล้วงานแสดงก็ไม่มีเลยปัจจุบันก็ออกมาพอสมควรแต่ว่างานแสดงเธอก็ไม่มีนะครับแต่วันนี้มาที่ Zhao Wei ครับ Zhao Wei มีปัญหาอะไรผมย้อนแบบนี้ก่อนนะครับว่าคือไอ้เรื่องรัฐบาลจีนมีปัญหากับนักแสดงเนี่ยมันเริ่มกลับมามีกลิ่นอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่ามีนักแสดงหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าจางเจ๋อฮั่นจางเจ๋อฮั่นเนี่ยแกไปโพสต์ภาพในงานแต่งครับที่จัดขึ้นที่ศาลเจ้ายาสุกุนิไอศาลเจ้ายาสุกุนิเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่ถูกเชื่อมโยงเข้าไปว่ามันเป็นที่เก็บป้ายวิญญาณของทหารญี่ปุ่นครับแล้วเป็นทหารญี่ปุ่นบางส่วนที่มาร่วมรบในสงครามจีนญี่ปุ่นก็เลยกลายเป็นเหตุว่าจางเจ๋อฮั่นไปถ่ายรูปโพสต์ภาพงานแต่งที่ศาลเจ้าซึ่งมีเป็นสถานที่เก็บป้ายวิญญาณของทหารญี่ปุ่นที่เคยไปรบในสงครามจีนญี่ปุ่นโยงอย่างนี้เลยนะฮะโยงอย่างนี้เลยนะส่งผลให้จางเจ๋อฮั่นเนี่ยกลายเป็นศิลปินที่มีมลทินครับแล้วก็อนาคตในวงการบันเทิงเนี่ยแทบจะหายสาบสูญไปเลยอย่างที่เรารู้ครับคนที่อยู่ข้างนอกอาจจะไม่เป็นไรอย่างโคลอีเจ้าเนี่ยมีปัญหาไม่มีปัญหาแต่ตัวอยู่ฮอลลีวูดทำงานกับมาเวลด้วยซ้ำไปไม่เป็นไรแต่คนที่ยังหากินอยู่ในประเทศจีนเนี่ยใหญ่ขนาดไหนอ่ะมีปัญหากับรัฐบาลก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยนี่อาจจะถึงขั้นเหนื่อยมากนะครับคราวนี้มันไม่ได้จบแค่นักแสดงหนุ่มที่ชื่อว่าจางเจ๋อฮั่นครับมันมาต่อที่เรื่องของ Zhao Wei ครับเพราะเริ่มมีคนสังเกตครับว่าเอ๊ะหรือว่า Zhao Wei กำลังจะโดนอะไรแบบนี้ด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าอยู่ๆ Zhao Wei หายตัวไปครับ Zhao Wei ปัจจุบันอายุ สี่สิบห้า ปีนะครับอดีตเนี่ยเธอเป็นนักแสดงที่โด่งดังและก็ประสบความสำเร็จจากการแสดงซีรีส์เรื่ององค์หญิงกำมะลอนะครับแล้วก็ตัว Zhao Wei เนี่ยจู่ๆก็หายเงียบไปแล้วก็ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรครับกระทั่งเพื่อนสนิทของเธอเนี่ยเป็นดาราเหมือนกันชื่อว่าหยวนลี่เนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเพื่อนก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่า Zhao Wei หายไปไหนมีคนได้เบาะแสครับบอกว่าเขามีเพื่อนอยู่ที่บอกโดที่ฝรั่งเศสเขารายงานมาว่ามีคนที่อยู่ที่บอกโดฝรั่งเศสเนี่ยเห็น Zhao Wei เดินทางมาที่ฝรั่งเศสเดินทางมาที่บอกโดด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวครับระบุข้อความประมาณนี้นะฮะเขาบอกว่าเพื่อนของฉันไปที่สนามบินเจอ Zhao Wei ที่สนามบินเวลาประมาณตีสองยี่สิบตามเวลาท้องถิ่นของวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมแล้วก็ออกจากสนามบินด้วยรถยนต์ส่วนตัวขับหายไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นก็มีรายงานข่าวครับว่าหวงยู่หลงสามีของ Zhao Wei เนี่ยก็ไป standby อยู่ที่ฝรั่งเศสรออยู่ก่อนหน้าแล้วเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีการซื้อไร่องุ่นเอาไว้ที่ฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ว่ากันว่าไปอยู่ที่นั่นครับเป็นไร่องุ่นพร้อมโรงกลั่นไวน์ที่บอกดัวนะครับหลังจากนั้นโซเชียลมีเดียกับทุกอย่างที่เกี่ยวกับ Zhao Wei ก็หายไปจากสารระบบหมดเลยครับจนถึงณวันนี้ยังไม่มีใครรู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ Zhao Wei ทำไมจู่ๆเธอก็หายตัวไปด้วยความตั้งใจของแกเองนะครับเดี๋ยวมีข่าวความคืบหน้าที่มันเกี่ยวกับ Zhao Wei กับกรณีการที่เธอต้องหนีไปกบดานถึงฝรั่งเศสเนี่ยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันต่อกันแล้วกันนะครับแต่ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย แม่นักแสดงจากองค์หญิงกำมะลอมันไม่ได้มีแต่ Zhao Wei คนเดียวครับที่โดนอะไรแบบนี้ครับอีกหนึ่งคนที่มีกรณีแบบนี้เหมือนกันก็คือนักแสดงที่แสดงร่วมกับ Zhao Wei แล้วก็ฟ่านปิงปิงในองค์หญิงกำมะลอเธอชื่อว่าหลินซินหยูครับหลินซินหยูก็มีปัญหาครับอยู่ๆมีปัญหาเพราะว่ามีข่าวว่าบริษัทของเธอที่ตั้งอยู่ที่เหิงเตียนเนี่ยถูกระงับใบอนุญาตตัวเธอเองพยายามอธิบายครับว่าบริษัทเนี่ยมันถูกควบรวมกิจการแล้วก็เพื่อความสะดวกในการทำธุรกิจเนี่ยเธอก็เลยระงับใบอนุญาตไปซะก็ไม่ได้ดูแลมันต่อนะครับแต่เรื่องนี้จู่ๆมันก็กลายเป็นตั้งความสงสัยให้กับคนที่ตามข่าวในประเทศจีนครับเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาอย่างที่เรารู้ครับมันมีดาราจำนวนมากที่อยู่ๆก็โดนแบนโดยไม่มีเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรอะไรทั้งสิ้นนะครับจนมีการตั้งทฤษฎีกันว่าหลินซินหยูเนี่ยน่าจะมีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าหุ้นส่วนทางธุรกิจของเธอเนี่ยแพ้คดีในศาลต้องจ่ายค่าปรับประมาณ สามสิบหก ล้านหยวนครับแล้วก็กลายเป็นเหตุผลให้หลินซินหยูเนี่ยเลือกจะปิดบังบริษัทของตัวเองเพื่อไม่ให้ไอ้เรื่องการยึดทรัพย์หรือว่าเรื่องการจ่ายค่าปรับเนี่ยมันลามมาจนถึงตัวเธอครับอันนี้ดูแบบนี้ดีกว่าครับไม่ว่าจะหลินซินหยูนะฮะหรือว่า Zhao Wei มีปัญหากับรัฐบาลจีนจริงหรือไม่เอาตั้งต้นว่ามีปัญหาหรือไม่ก่อนนะดูอย่างนี้ฮะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเราจะได้เห็นผลงานของทั้งสองคนเนี่ยในวงการอีกมากน้อยแค่ไหนถ้าจู่ๆหายหน้าหายตาไปนานๆเนี่ยรับประกันได้เลยครับมีปัญหาแน่นอนเพราะอีกหนึ่งคนที่อยู่ในองค์หญิงกำมะลอเหมือนกันขวามือฮะฟ่านปิงปิงไปก่อนหน้านี้หลายปีแล้วครับฟ่านปิงปิงตอนนั้นดังเป็นพลุแตกนะฮะไปเล่นหนังฮอลลีวูดก็ไปเล่นมาแล้วเล่นทั้งหนังกล่องเล่นทั้งซีรีส์ดังเล่นทุกอย่างครับทุกอย่างแทบจะเป็นดาราอันดับหนึ่งนะครับแต่พอฟ่านปิงปิงมีปัญหาเรื่องภาษีแล้วก็ดำเนินธุรกิจเขาใช้คำว่าดำเนินธุรกิจผิดกฎหมายนะครับเธอก็หายตัวฮะไม่รู้โดนรัฐบาลจีนเอาไปเก็บไว้หรือยังไงก็ไม่รู้หายตัวไปร่วมเป็นเดือนนะครับกว่าเธอจะโผล่ออกมาแล้วก็บอกว่าฉันเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ครับฟ่านปิงปิงเคลียร์เงินทุกอย่างเรียบร้อยโดนปรับไปเยอะมากนะครับแต่สุดท้ายเธอก็ไม่มีผลงานครับผลงานน้อยมากไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับการติดแบล็คลิสต์หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันแน่นะครับแต่ว่าชัดเจนครับว่าถ้าใคร มีปัญหากับรัฐบาลจีนอู้อนาคตไม่ค่อยดีฮะอนาคตไม่ค่อยดีดังนั้นรอดูอนาคตของสาวๆอีกสองคนนะฟ่านปิงปิงเรารู้ละว่าเธอเริ่มกลับมาละฟ่านปิงปิงเธอเริ่มกลับมาแต่งานแสดงเธอยังไม่กลับมานะฮะเราอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอฉะนั้นรอตามติดดีๆก็แล้วกันนะครับจะได้รู้กันต่อไปนะครับมีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวจะเอามารายงานให้ฟังครับ